ผมยังเป็นแพ็คคู่นะครับ location เดิมมุมใหม่ แล้วก็มีคำคมใหม่ทุกท่านเนาะ
เพิ่มเติมคือคำคมใหม่ให้ข้อคิดนะคะก็ช่องอะไรนะ
ให้ข้อคิดใหม่ๆ ช่อง
ผัว
ผัว
เมียและเหียใจ
เมีย และเฮียจ้า
มาสวัสดีพี่น้องอีกแล้วนะคะพี่น้อง
สวัสดีพี่น้องในคลิปนี้เนาะ
FC ทุกท่านนะคะ วันนี้ก็ มีคำคมว่า อย่าตัดสินคนอื่นในจุดที่ เขายืนอยู่ อย่าไปตัดสินคนอื่นในจุดที่เขายืนอยู่
เออ
เพราะคุณไม่มีวันรู้เหตุผลที่แท้จริง จนกว่าคุณจะได้มายืนตรงจุดที่เขายืนอยู่นั้น
อืม
หมายความว่าอย่างไร
หมายความว่ายังไงเหรอ คือ เรา
อย่าไปตัดสิน
อย่าไป มองว่าเขาผิดเขาถูก เพราะเราไม่ได้ไปอยู่ตรงจุดนั้น ถ้าเราไปอยู่ตรงจุดนั้น มันคนละมุมมองอ่ะสรุป
ค่ะ คือเขาไปยืนอยู่จุดนั้น คุณอาจจะใช้ความคิดของคุณไปตัดสินเขาเลยว่า จุดที่เขายืนอยู่ทำไมต้องไปทำแบบนั้นทำแบบนี้
อ่า
คุณไม่มีวันรู้เหตุผลของเขาดอกว่าเขาทำไมถึงไปอยู่ตรงจุดนั้น จนกว่าคุณจะได้ไปยืนอยู่ตรงที่จุดเขาอยู่
เขาอยู่เนาะ
ใช่
เพราะฉะนั้นเนี่ยตัดสินใจคนมั่วๆเนาะ
อย่าไปตัดสินใจคนอื่น
เพราะ คนอื่นนะเห็นไหมศาลนี่เขาต้องมี คณะลูกขุนใช่ไหม
ใช่
ไม่ใช่ว่าตัดสินด้วยสักคนคนเดียวเนาะ
ไม่ใช่ตัดสินด้วยความรู้สึก
ความรู้สึกต้องมีกฎเกณฑ์กฎหมายรองรั่
อย่าใช
บ
ถ้าไม่มีกฎหมายจะอยู่ได้ยังไงใช่มีระเบียบรองรับเพราะว่าคนหมู่มาก
มีระเบียบรองรับใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะตัดสิน
ไปตัดสินจุดที่เขายืนอยู่อย่าไปตัดสินจากความรู้สึกของคุณ
คนอื่นได้เลยไม่ได้ ใช่
ความรู้สึกของคุณ เห็นเขายืนอยู่จุดนั้น ไปตัดสินเลยจากความคิดตัวเอง
อ่า ใช่ใช่เพราะฉะนั้นบ้านเมืองมันต้องมีกฎหมายนะ
ไม่ต้องไป
โอ้ใช่แล้วใช่แล้วตัวนี้ก็
ใช่ก็อย่าไปตัดสิน ไม่ใช่ตัดสินเรื่องบ้านเมืองนะ คือบางทีไปเจอเขาว่า เอ๊ะทำไมเขาต้องไปทำแบบนั้น
อ่า
ทำไมเขาไปทำแบบนั้น อย่างคุณดูข่าวนี่แหละ เห็นเขาทำแบบนั้นแบบนี้ คุณทำไมไปทำแบบนั้นมันไม่ถูกนะอะไรอย่างนี้
อืม
ตอนนั้นขณะนั้นเวลานั้นคุณรู้ไหมว่าเหตุผลอะไรที่เขาไปทำแบบนั้น
ทำแบบนั้นไม่รู้ อ่า
ก็จนกว่าคุณจะไปยืนยันไม่เกี่ยวกับที่ศาลตัดสินอะไรหรอกคือเกี่ยวกับว่าทำคุณไปดูข่าว
เออ
เอ้า นายนี่ทำไมทำกับเมียแบบนั้นทำไมทำกับลูกแบบนั้น
อืม
นี่คือคุณตัดสินคุณเป็นคนชั่วนะคุณเป็นคนไม่ดีนะไปว่าเขาแบบนี้ คุณไม่รู้หรอกว่าเหตุผลที่เขาทำแบบนั้น เพราะอะไร
คืออะไร
อย่างเช่น คุณไปดูข่าวว่าเขาทิ้งลูกให้กับคนอื่นเลี้ยงลูก3 คน 4 คนนี่ ไปทิ้งให้เขาเลี้ยง
อืม
ทำไมกล้าทิ้งลูก โอ้ยไม่ดีแล้วอะไรอย่างนี้คุณไปว่าเขาแบบนั้น คุณไม่สามารถไปตัดสินความรู้สึกเหตุผลของเขาตอนนั้นหรอกว่าเขาทำไมถึงเอาลูกไปให้คนอื่นเลี้ยง จนกว่าคุณจะไปยืนอยู่จุดนั้น นี่คือคำที่บอกว่าคุณไม่สามารถที่จะไปตัดสิน
อ๋อตัวอย่างเป็นแบบนั้นเนาะโอเคโอเคเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วอ่ะ
คนอื่นได้ใช่ไม่ใช่ไปอันนั้นหรอกค่ะ และก็ อีก
ว่า
คำคมอีกอันหนึ่งนะคะ เพราะมีหัวโขนจึงมีคนคบหา
เอาเลย
ตอนนี้คุณมีหัวโขนไหม
<laughs> ถอดแล้ว
เมื่อขาดหัวโขน จึงขาด
<laughs> เอาเลย
คนศรัทธาอำนาจวาสนาเป็นของมายาไม่ยั่งยืนเอาใหม่ เพราะมีหัวโขนจึงมีคนคบหา เมื่อขาดหัวโขนจึงขาดคนศรัทธา
เออ
อำนาจวาสนาเป็นของมายาไม่ยั่งยืนอ้าวเอาคุณนี่แหละอ่ะ
ว่า <laughs>
แต่ก่อนคุณมีหัวโขน
ให้อธิบายใช่ไหม คือว่า
แต่ก่อนคุณมีหัวโขน หัวโขนคืออะไรคือตำแหน่งหน้าที่การงาน
อ่า โอเคเรามีหัวโขนสวมอยู่เนาะเราก็มีลูกน้องใช่ไหมเขาก็เคารพในหัวโขนเรานั่นแหละเพราะว่าเราสามารถให้คุณให้โทษเขาได้ถูกไหม
ก็ใช่อย่างปีใหม่มียังไง
ต่อเพราะ โอ้มีกระเช้าเลยแหละ
กระเช้า <laughs> สงกรานต์เป็นยังไง
<laughs> ตอนนี้ มีมาขอพร
ขอพรแต่เดี๋ยวนี้ถอดหัวโขนแล้วเป็นยังไง
<laughs> ก็ ไม่มี
เราไปโทษเขาได้ไหมไม่ได้
<laughs> ไม่ได้ นะก็
ใช่เพราะว่าเขาด้วยเหตุผลของเขานั่นแหละเหมือนที่เราว่านั่นแหละด้วยเหตุผลของ
ใช่ เราไม่มี คุณเราไม่สามารถให้คุณให้โทษเขาได้นะครับ
ให้โทษของเขาได้หรือบางทีด้วย หน้าที่การงานเวลาเขาก็
เวลา หน้าที่การงานเขา
เขาอาจจะคิดถึงเราอยู่แต่ด้วยหลายๆอย่างเขาไม่สามารถจะมาหาเราได้แต่เขาเราคิดถึงเราอยู่แต่บางทีเขานับ1
ใช่ จะมาหาเราได้เนาะ
2 3 4 5 6คุณอาจจะเป็นคนที่6เขาก็จะเลือกคนที่ยังมีหัวโขนอยู่
อ่า คน ใช
เลื่อกที่จะไปหาคนที่มีหัวโขนอยู่ตอนนี้ที่จะให้คุณให้โทษเขาได้อันนี้คือ
เขา อ่าถูกต้องนะครับ
บทสรุปในคลิปนี้คือเพราะมีหัวโขนจึงมีคนคบหาเมื่อขาดหัวโขนจึงขาดคนศรัทธาอำนาจวาสนาเป็นของมายาไม่ยั่งยืนเพราะฉะนั้นคุณไม่มีหัวโขนแล้วก็หันมาดู
บทสรุปแล้วก็คือ
ครอบครัวนี่แหละลูกกับเมียสุดยอดที่สุดนะคะ
โอเคครับนะครับแล้วก็สิ่งที่จะยั่งยืนที่สุดก็คือความดีบุญ
ความดีบุญ
นะครับทำไปเถอะยั่งยืนแน่นอนนะครับ
เรามาสร้างบารมีกันค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้สวัสดีนะคะ
สร้างบารมีครับผม ขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับเจอกันในคลิปถัดไปเนาะทุกท่านเนาะสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ